กลุ่มผู้ให้บริการมีความหวาดระแวง เอ็น จี โอ ครับ โดยเฉพาะในมาตรา ยี่สิบ ที่บอกว่าให้การงบบริหารไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกเงินบริหารเนี่ยกองทุนเนี่ยสิบการได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เยอะนะซึ่งมันจะถูกโยงมาที่มาตรา สามสิบสี่ ที่ให้สำนักงานสนับสนุนสถานพยาบาลเพื่อดำเนินกิจกรรมด้านการพัฒนาระบบความปลอดภัยเขาก็กลัวว่า กองทุนนี้เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วนะก็จะทำหน้าที่คล้ายๆสปสชซึ่งเป็นปัญหากับโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขประเด็นต่อมาก็คือ ประเด็นในมาตรา สิบเก้า ซึ่งขณะนี้ชัดเจนที่ทางทาง เอ็น จี โอ เขาต้องการจะเรียกร้องให้กองทุนนี้เป็นองค์กรอิสระซึ่งค่อนข้างจะก็เป็นความหวาดระแวงที่ที่เขากังวลอยู่ และประเด็นสุดท้ายคือมาตรา ห้าสิบ ในบทเฉพาะกาลที่บอกว่าในระหว่างที่ไม่มีกรรมการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตั้งกรรมการขึ้นมา สิบเอ็ด คนโดย หก ใน สิบเอ็ด คนน่าจะต้องเป็นภาคประชาชนหรือเป็น เอ็น จี โอ ที่จะเป็นผลดีต่อต่อองค์รวมอาจจะเป็นผลดีหรือว่าเป็นวาระซ่อนเร้นอันนี้คือข้อกังวลในวาระซ่อนเร้นของกฎหมายฉบับ
วาระซ่อนเร้นเนี่ยมันก็ มันก็มี เอ็น จี โอ เนี่ยเขาก็ อาจจะเป็นเครื่องมือของแพทย์ ที่ซ่อนเร้นอยากจะมาบริหารกระทรวงกับ ทำงานแทนแพทยสภา เขาก็เอา เอ็น จี โอ มามาเป็นตัวเป็นตัวนำเป็นตัวฐานเสียง
ถ้าทุกคนตั้งสติได้นะเราหยุดนิ่งสักระยะสักระยะหนึ่งแล้วหาคนที่ได้รับการยอมรับที่เป็นผู้อาวุโสที่ไม่มีผลประโยชน์ในกฎหมายฉบับนี้นะฮะแม้แต่อาจจะเป็น เอ็น จี โอ ผู้ใหญ่ที่อาวุโสแล้วอาจจะวางมือแล้วแต่สอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวของน้องๆเนี่ยแล้วตัวเองไม่มีผลประโยชน์ในในพรบฉบับนี้ผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้คุยกันได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่จบไปแล้วนั้นเป็นแผลสดนะครับเมื่อวานนี้ครับจะรักษาแผลก็ต้องเชิญคุณหมอมาสองท่านครับเมื่อวานเชิญสสและสวนะครับวันนี้เชิญตระกูลสมาเหมือนกันครับท่านแรกเป็นเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสชนะครับนายแพทย์อำพล จินดาวัฒนะท่านที่สองเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขสวรสนะครับนายแพทย์พงษ์พิสุทธิ์จงอุดมสุขสวัสดีสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มที่คุณหมออำพลก่อนครับถูกพาดพิงค่อนข้างเยอะอธิบายสั้นๆเนี่ยเมื่อวานเขาบอกว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากตระกูลสอ
อืม
คุณหมอในฐานะที่อยู่ตระกูลสอเนี่ยอธิบายความคลาดเคลื่อนตรงนี้ยังไงฮะ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นแผลสดนะแล้วก็มีหมอสองคนเนี่ยผมไม่แน่ใจเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าพวกผมเนี่ยไม่ค่อยได้รักษาคนไข้แล้วไม่รู้จะรักษาได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับผมผมเรียนว่าจริงๆเราคุยกันเรื่องของร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายความเสียหายจากบริการสาธารณสุขจริงๆมันควรจะต้องเข้าไปสู่ประเด็นเรื่องนั้นนะครับแต่คราวนี้เมื่อมีการพูดโยงไปเรื่องของ หน่วยงานเรื่องขององค์กรต่างๆเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องดูกันเหมือนกันนะครับผมผมคิดว่า ระบบสุขภาพไทยเนี่ยได้มีการปฏิรูปไปเยอะมากนะครับไม่ใช่ว่าดำเนินการโดยองค์คาพยพที่เป็นหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้นจริงๆแล้วก็มีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่มีกฎหมายออกมาเพื่อจะมีหน้าที่เฉพาะในการทำงานแต่การทำงานนี้มันไม่ได้อยู่อิสระไปจากไหนนะครับมันก็อยู่ภายใต้โครงสร้างของการบริหารราชการแผ่นดินของประเทศไทยเพราะฉะนั้น เรื่องการผลักดันเรื่องกฎหมายฉบับนี้เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องการขับเคลื่อนมาได้หลายภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคประชาชน แล้วก็ทางภาควิชาการมาช่วยกันคิดช่วยกันทำมาตั้งนานแล้วก็ที่สำคัญต้องมองให้ออกว่าเรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นเจ้าภาพไม่ใช่กฎหมายของสอใดสอหนึ่งแล้วก็ถ้าดูเนี่ยผมอยากจะให้ดูที่ร่างของรัฐบาลเป็นหลักเพราะว่าร่างของรัฐบาลเนี่ยจะพูดหลายอย่างที่บอกว่าเป็นข้อสงสัยเป็นข้อสังเกตห่วงนั่นห่วงนี่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วไปดูในร่างรัฐบาลจะพบว่าเขาต้องการให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นนกลไกในการบริหารจัดการกองทุนนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนแล้วหัวใจของมันคือการที่จะมาช่วยเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายจากบริการสาธารณสุขเพื่อจะไปช่วยหมออีกทีหนึ่งคือหมอไม่ต้องถูกฟ้องร้องเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญอยู่ตรงนั้นนะครับขณะนี้อาจจะมีการพูดเลยเถิดไปถึงเรื่องว่า มีสอต่างๆนะครับ จะต้องการอำนาจไปบริหารกระทรวงถ้าเผื่อต้องการอยู่ในกระทรวงเนี่ยเขาไม่ออกมาทำพวกนี้หรอกครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรื่องในแพทยสภาแพทยสภาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าไปดูประสบการณ์เนี่ย คนที่อยู่ในสอต่างๆเนี่ยครับอย่างผมเนี่ยผมอยู่ในแพทยสภาเลือกตั้งมาแล้วทั้งหมดเจ็ดสมัยในอดีตทำงานมาหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกอยากจะกลับไปทำมันนั้นอีกนะครับแล้วก็ เราก็เป็นส่วนหนึ่งแพทยสภาเพราะว่าเราก็ยังเป็นแพทย์อยู่สังกัดอยู่ในแพทยสภานะครับผลประโยชน์ต่างๆที่พูดกันผมคิดว่าอาจจะพูดเกินเลยไปจนสังคมก็อาจจะสงสัยสับสนนะครับเพราะว่าถ้ามีกองทุนนี้ออกมามีพรบนี้ออกมาเนี่ยหน่วยงานที่จะดูแลคือกรมสนับสนุนบริการซึ่งเป็นร่างของรัฐบาลเนี่ยเป็นร่างที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็รัฐบาลมีเจตนาชัดเจนแล้วว่าให้กรมนี้เป็นฝ่ายเลขาเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นต้องไปหวาดระแวงเลยว่าใครจะไปได้ประโยชน์จากการบริหารตรงนี้ครับ
ครับคุณหมอฮะทำไมกระสุนไปตกที่สอเสือฮะไม่ไปที่อื่นฮะ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าอย่างที่คุณหมอผลว่าก็คือว่าองค์กรและกลไกต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขหรือในระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีการแตกหน่อออกไปแล้วก็แต่ละองค์กรก็จะมีภารกิจเฉพาะผมคิดว่าจริงๆสิ่งที่เรากำลังพยายามจะทำอยู่ตอนนี้คือให้แต่ละกลไกนี้ทำภารกิจของตัวเองให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดที่จะทำให้ได้ประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติหน้าที่ของกลไกต่างๆเหล่านี้นั่นคือหน้าที่นะฮะอย่างเช่นกรณีของกรณีที่ทางสวรสเองเขาไปเกี่ยวข้องเนี่ยเนื่องจากเราเป็นหน่วยในด้านของการจัดการความรู้เมื่อรัฐบาลมีนโยบายว่าอยากจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบหน้าที่ของเราก็คือสร้างชุดความรู้ที่คิดว่าจะสามารถสนับสนุนให้รัฐบาลเนี่ยสามารถกำหนดนโยบายตรงนี้ออกมาได้เราก็ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลจนกระทั่งกลายในที่สุดกลายเป็นร่างกฎหมายฉบับที่รัฐบาลเองได้อนุมัติเห็นชอบแล้วก็กำลังจะเตรียมเข้าสู่สภาขณะนี้เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้คือการทำหน้าที่ตามปกติของกลไกต่างๆเพียงแต่ว่าแต่ละกลไกตรงนั้นเนี่ยนะฮะการประสานและการสื่อสารทำความเข้าใจกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางช่วงบาง ที่อาจจะมีความเห็นต่างกันบ้างแต่ในที่สุดรัฐบาลเองคือผู้ตัดสินใจว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นอย่างไรในฐานะที่เป็นกลไกทางนโยบายระดับสูงสุดของประเทศซึ่งรัฐบาลเองก็ได้กำหนดไว้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งทางด้านนโยบายที่จะต้องดำเนินการนะครับ
ครับคุณหมอฮะมีข้อครหาคุณหมอเรื่องผลประโยชน์บอกสอทั้งหลายเนี่ยตกลงยืมมือ เอ็น จี โอ หรือว่าร่วมมือกับ เอ็น จี โอ เพื่อที่จะตั้งองค์กรเหล่านี้ขึ้นมาแล้วไม่ได้อยู่ใต้สาธารณสุขละจะเป็นองค์กรแยกไปอิสระแล้วพวกคุณหมอทั้งหลายตระกูลสอจะเข้าไปบริหารและมีผลประโยชน์กล่าวถึงขนาดว่าหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนเพื่อใช้เป็นเงินค่าบริหาร
อันนั้นอันนั้นผมไม่แน่ใจในร่างของประชาชนเนี่ยเขาอาจจะมีการเสนอตั้งเป็นเลขาอิสระนะครับแต่ผมคิดว่าขณะนี้กฎหมายที่ร่างรัฐบาลที่ผ่านกฤษฎีกาแล้วเนี่ยกรมสนับสนุนบริการเป็นหน่วยเลขานุการนะครับเพราะฉะนั้นความหวาดระแวงนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรในขณะเดียวกันอาจจะมีการพูดว่าเฮ้สอต่างๆเนี่ยมีมีผลประโยชน์มีการจัดการสอต่างๆเนี่ยครับมีการบริหารโดยที่มีคณะกรรมการที่ดูแลเพราะฉะนั้นระบบการดูแลของสอต่างๆเนี่ยเข้มงวดกว่าราชการอีกครับเพราะว่าอย่างอย่างผมเองเนี่ยผมเป็นเลขาเนี่ยผมต้องสมัครนะครับเขาคัดเลือกผมมาแล้วก็ใครก็สมัครได้นะตามที่มีกำหนดกฎเกณฑ์คุณหมอพงษ์พิสุทธิ์ก็เหมือนกันแล้วเขาจะเข้มงวดมากทุกปีเนี่ยเขาจะประเมินเราแล้วก็เงินดาวเงินเดือนต่างๆเนี่ยมันเป็นอัตราที่ไม่ใช่เรากำหนดเองนะมันเป็นอัตราที่กพรควบคุมกำกับอีกทีหนึ่งแล้วหน่วยงานเหล่านี้คือที่เรียกว่าองค์การมหาชนคือไม่ได้เป็นกรมไม่ได้เป็นส่วนราชการเนี่ยนะเขามีเพดานหมดนะครับและมีการควบคุมกำกับหมด ไม่ใช่ว่าใครไปคิดอะไรที่เอาประโยชน์อะไรได้ผมย้ำเลยว่าสอทั้งหลายเนี่ยหรือองค์การมหาชนที่มีกฎหมายเนี่ยมีการกำหนดระบบการดูแลเนี่ยโดยองค์คณะแล้วก็อย่างของผมเนี่ยประธานใหญ่เลยของคณะกรรมการคือนายกรัฐมนตรีนะครับ ของคุณหมอพงษ์พิสุทธิ์ในประธานเขาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีต่างๆเข้ามาควบคุมกำกับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะพูดลอยๆว่าพวกนี้มันมีประโยชน์เนี่ย ลำบากนะเพราะว่าจะเห็นว่าในระบบสุขภาพเนี่ยเวลาไปไล่ดูแน่นอนมันมีเรื่องผลประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่ง ก็อาจจะมีสิทธิที่สงสัยได้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่แปลกถ้าจะสงสัยแต่ผมก็ต้องมีการอธิบายข้อเท็จจริงว่านี่มันไม่ได้อยู่นอกการตรวจสอบนะ อย่างในในกรรมการที่ดูแลอย่างหน่วยของผมเนี่ยนะมีผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขนั่งอยู่ในกรรมการบริหารซึ่งต้องควบคุมกำกับการทำงานผมตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ประเด็นมันมันผมไม่แน่ใจว่าเราคุยประเด็นเรื่องประโยชน์ของประชาชนหรือเปล่าแล้วไปมองว่าพวกนี้ไปใช้ เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ ใช้เขาได้ง่ายๆเหรอครับเขามีความเป็นตัวของตัวเองแต่จะถามว่าสอเหล่านี้ยืนอยู่บนประโยชน์ประชาชนหรือไม่ผมยืนยันว่าใช่ นะครับแล้วถามว่ายืนอยู่บนประโยชน์ของแพทย์ด้วยไหมผู้ให้บริการหรือไม่เราก็ยืนนะครับเพราะเราไม่ได้ว่าจะอยู่ข้างใดข้างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างหน่วยงานของผมเนี่ยเราอยู่ระหว่างภาครัฐภาควิชาชีพแล้วก็ภาคประชาชนเราเราไม่ได้ไปไปถือว่าเราจะไปยืนอยู่ในข้างใดข้างหนึ่งนะครับแต่แน่นอนผลประโยชน์สุดท้ายเราต้องมองที่ประชาชนเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นอย่างพรบฉบับเนี้ยสชผมเนี่ยนะไม่ได้เป็นเจ้าของเลยนะเราไม่ได้ยกร่างเลยแต่บังเอิญเราไปเกี่ยวข้องกันตรงที่ว่าเราดูแลเรื่องกระบวนการสมัชชาสุขภาพซึ่งในบ้านบ้านเมืองอื่นเขาไม่มีระบบอย่างเรานะครับแต่บ้านเรามีระบบการพัฒนานโยบายสาธารณะที่ให้ทุกฝ่ายเข้ามาร่วมคิดแล้วก็ร่วมเสนอร่วมพัฒนานโยบาย เขามีความเห็นทุกฝ่ายตรงกันว่าระบบการสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับผู้ป่วยเนี่ยมันสั่นคลอนมากเลยนะในอดีตที่ผ่านมาในช่วงหลายปีมานี้ควรจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเขาก็เสนอประเด็นเข้าไปว่าจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างไร เขาพูดจุดยืนดีมากเลยหนึ่งว่าสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับหนึ่งความไว้วางใจนะสองมองกันอย่างมีหัวใจความเป็นมนุษย์ แพทย์ก็มองคนไข้มองประชาชนแบบเป็นเพื่อนมนุษย์ประชาชนก็มองแพทย์เข้าใจแพทย์แบบเป็นเพื่อนมนุษย์และอันที่สามมีอะไรร่วมกันคิดร่วมกันทำมีส่วนร่วมจากสามหลักนี้นะครับเขาก็เสนอข้อเสนอหลายเรื่องหนึ่งในนั้นคือว่า เขาบอกรัฐบาลควรจะเรียกผลักดันให้เกิดพรบ คุ้มครองความเสียหายจากบริการนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เวลาถ้าใครได้รับความเสียหายเนี่ยเดือดร้อนมากเวลาไปรักษาหนึ่งโรคแล้วอาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บหรือพิการหรือตายเนี่ยคนที่เขาเสียหายมันเดือดร้อนมากแล้วหมอเองก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอย่างนั้นนะครับเวลาเสียหายขึ้นหมออยากให้หายแต่ถ้ามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยถ้ามันมีกองทุนมาช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยนะครับเรื่องมันจะดีขึ้นเยอะมากแล้วเขาก็เสนอเรียกร้องในสมัชชาสุขภาพเมื่อปลายปีเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วก็ที่ประชุมสมัชชาเขามีมติเห็นว่าควรจะให้รัฐบาลเร่งผลักดันเรื่องนี้และรัฐบาลก็เห็นเป็นประโยชน์ต่อการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะไปดูในพรบนี้จะพบว่ามันดีต่อทั้งผู้เสียหายนะครับคนที่ไม่เสียหายไปรับบริการนี่ไม่เป็นไรก็ก็ก็ดีไปแล้วแต่ที่เขาเสียหายและได้รับการดูแลแล้วจะดีต่อการที่ลดการฟ้องร้องหมอแล้วก็ช่วยหมอด้วยนะมีบางมาตราเนี่ยช่วยหมอด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูในเนื้อหาสาระเนี่ยเรื่องนี้ก็จะทำเพื่อให้สมานฉันท์ในระบบนะครับแล้วถ้ากฎหมายนี้มันออกมาได้เนี่ย ทุกฝ่ายจะดีนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ทำหน้าที่นี้ตามมติ สมัชชาสุขภาพแห่งชาติเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมติของใครของทั้งประชาชนของวิชาการวิชาชีพและของรัฐมาร่วมกันมีมติเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้เนี่ยผมยังคิดว่าเออถ้าเรามาว่ากันด้วยหลักการของกฎหมายฉบับนี้แล้วข้อดีนะ มันควรจะเดินหน้าแล้วก็ควรจะคุยกันครับขณะนี้อาจจะไปสร้างภาพให้มันไปเป็นเรื่องอะไรขยายบานปลายไปเยอะโดยที่ไม่มาอยู่บนหลักการแล้วก็เหตุผลตรงนี้และถ้ามันมีอะไรที่ยังเห็นไม่ตรงกันนะครับปรับแก้ได้ทั้งนั้นแหละอยู่ในขั้นตอนสภาผมคิดว่างานนี้จะพิสูจน์วุฒิภาวะของสภาไทยด้วยนะ พิสูจน์วุฒิภาวะของสสสวด้วยว่า มีวุฒิภาวะที่เห็นเรื่องเหล่านี้อย่างไรท่านดูหลักการหรือท่านดูเรื่องปลีกย่อยนะครับว่าถ้าเราเห็นเรื่องท่านสสท่านก็จะพูดชัดเจนว่าประเด็นระแวงและหวาดระแวงตรงนั้นตรงนี้แต่แน่นอนครับแล้วหลักการมันดีไหมถ้าดีมันควรจะช่วยกันใช่ไหมครับแล้วถ้าหวาดระแวงก็ดึงทุกฝ่ายเข้ามาร่วมเป็นกรรมาธิการตรงไหนแก้ไขได้ก็แก้ไขกันไปนะครับทำให้มันดีที่สุดเพื่อประโยชน์ของประชาชนยิ่งที่สำคัญครับขณะนี้เนี่ยฝ่ายที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยที่เขาไปเคลื่อนไหวไปไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าถ้าเคลื่อนเรื่องนี้เขาจะตรวจละเอียดนะ คือจำกัดนะวันหนึ่งตรวจน้อยๆตรวจละเอียดแต่ เอ๊ะถามว่าแล้วทำไมตรวจละเอียดตรวจละเอียดดีที่ประชาชนก็อยากให้ตรวจละเอียดนะแต่ตรวจละเอียดไม่ใช่เป็นมาตรการที่ไปทำให้ประชาชนได้รับการบริการที่ช้าหรือใช้หรือต้องทำอะไรที่เกินไป แต่ทุกวันนี้แพทย์โดยเฉพาะโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยงานหนักในนี้น่าเห็นใจครับเหน็ดเหนื่อยมากคราวนี้เมื่องานหนักโอกาสผิดพลาดจากการบริการไม่ใช่จากหมอผิดนะครับมันเกิดได้ตลอดแสดงว่าคนไข้ทุกวันนี้ที่ไปรับบริการเยอะๆเนี่ยโอกาสเกิดความเสียหายในจากการบริการได้ยิ่งถ้ามีกองทุนนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นคนที่เสียหายได้รับการเยียวยาเยียวยาอย่างเหมาะสม เขาก็จะไม่ได้ไปไล่ฟ้องร้องแพทย์ฟ้องกระทรวงสาธารณสุขซึ่งแพทย์และกระทรวงสาธารณสุขก็กลัวแล้วก็ไม่อยากให้ฟ้องนะครับและในขณะเดียวกันถ้าเยียวยาดูแลช่วยเหลือสมมุติว่าผมดูแลคนไข้แล้วคนไข้เสียหายไม่ว่าจากผมหรือจากระบบนะผมจะกุลีกุจอให้คนไข้เนี่ยไปรับบริการได้รับการเยียวยาจากกองทุนนี้ได้รับการเยียวยาจากกองทุนนี้แล้วเกิดปรากฏว่างานนั้นเนี่ยผมก็ทำไม่ดีผมผิด เขายังโกรธผมไปฟ้องศาลอาญาผมซึ่งขณะนี้ทุกวันเนี่ยเขาฟ้องได้นะ ในกฎหมายเขียนชัดเลยว่าศาลจะเอาพฤติกรรมต่างๆที่ผมดูแลเนี่ยนะเอาไปลดโทษให้ผมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นคุณต่อทั้งแพทย์ต่อทั้งประชาชนถ้าดูตรงหลักการตรงนี้ผมยังคิดว่าก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะอยู่บนเหตุบนผลกันตรงนี้นะแต่ไม่ใช่ไปโยงใยว่าเออออกมาแล้วใครจะได้ประโยชน์เสียประโยชน์อย่างที่ผมเรียนแล้วว่างานนี้เนี่ย เป็นงานที่กระทรวงสาธารณสุขตัดสินใจเป็นเจ้าภาพแล้วก็เมื่อถ้ามันกฎหมายนี้ออกมากระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละเป็นคนดูแลนะครับไม่ได้ไปทำให้ใครจะไปได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เลยครับ